สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ วิทยาลัยศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ร่วมกับอำเภอขุนหาญ สภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ และเทศบาลตำบลสิ จัดกิจกรรมใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำเดือนธันวาคมค่ะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ค่ะ ที่วิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ ตำบลสิ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นายไพฑูรย์ คล้ายมั่ง ปลัดอาวุโสหัวหน้างาน รักษาราชการแทนนายอำเภอขุนหาญ ได้เป็นประธานทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตามโครงการวิทยาลัยศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนหมู่บ้านศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำเดือนธันวาคม โดยมีนายทิวา รุงแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ นายเกษมสาร ศรีโพนทอง ประธานมูลนิธิ พสช. ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ นายณรงค์ จำปา ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม ประธานกรรมการสถานศึกษาวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ ดร. มายุรี สารีบุตร ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม อนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ดร. เกษรินทร์ วิมลธาดา อาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์ หัวหน้าโครงการหลักสูตรปริญญาเอก การบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ นางสาวนิดา คงเจริญ ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นางสาวกันนิกา จาบถนอม ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม นายสุพรรณ นามวัน นายกเทศบาลตำบลสิ นางมนทิรา สายวิเศษ ท้องถิ่นอำเภอขุนหาญ นางสาววชิราพร สายจันทร์ หัวหน้างานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลขุนหาญ นางสาวมนทิรา ศรีรัตน์ รองนายกเทศมนตรีตำบลขุนหาญ นายชัยรัตน์ คำพาพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านหนองแล้ง นายพิทยา เดือนใส ผู้ใหญ่บ้านใหม่พัฒนา นายธินกร มณีกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขุนหาญ สิ ประธานกลุ่มโรงเรียนขุนโพภูไพร นายกฤษณเดช ราศีทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพ ได้นำรองผู้อำนวยการ คณะครูบุคลากรวิทยาลัยการอาชีพ กรรมการสถานศึกษา สถาบันวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ ผู้ปกครอง กรรมการหมู่บ้าน และนักเรียนนักศึกษาประมาณ 400 คน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ดร.เพ็ญศรี สารีบุตร ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม เลขานุการสภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ ผู้ประสานงานโครงการกล่าวค่ะว่า สำหรับข้อต่างในข้อเหมือนของวิทยาลัยศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง บุคลากร นักเรียน นักศึกษาที่นับถือศาสนาพุทธ ต้องสมัครเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีล 5 ครบทุกคน วิทยาลัยบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนคารวะธรรมหน้าเสาธงทุกวัน เพื่อนเคารพเพื่อน น้องเคารพพี่ ศิษย์เคารพครู สวดมนต์ยาวทำนองสรภัญญะอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ทำสำเร็จเป็นตัวอย่างแล้วขยายผลสู่ชุมชน ด้านนายชาตรี สารีบุตร รองผู้อำนวยการวิชาการอาชีพขุนหาญ กล่าวค่ะว่า สำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ในวันนี้ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือ ถวายพระคุณเจ้า ให้ชุมชนนำไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง และมอบให้อำเภอนำไปเยี่ยมผู้ตกเกณฑ์ จปฐ. ต่อไปค่ะ